ตลอดระยะเวลาปีกว่าที่ไทยต้องเผชิญหน้ากับโควิด สิบเก้า เราจะได้เห็นการออกมาให้ความรู้ให้ข้อมูล เสนอแนวทางแก้ปัญหาจากกลุ่มคุณหมอที่อยู่ในระดับอาจารย์หมออย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อการต่อสู้กับโรคร้ายยังคงดำเนินอย่างยืดเยื้อ ตอนนี้ก็เริ่มจะมีเสียงจากโรงพยาบาลต่างๆ ที่ต้องประสบปัญหาขาดแคลน ทั้งสิ่งของเครื่องมือและปัจจัยในการทำงาน เวลานี้ออกมาขอแรงสนับสนุน ด้วยการประกาศขอรับบริจาคจากประชาชน จนถึงขั้นประกาศงดให้บริการบางหน่วย เนื่องจากบุคลากรติดเชื้อเอง จึงต้องมีการพักรักษาตัว ตลอดจนเฝ้าสังเกตอาการในกลุ่มเสี่ยง และล่าสุดเสียงสะท้อนที่ออกมาก็เริ่มจะเป็นการส่งตรงไปยังรัฐบาลเพื่อขอรับสิ่งที่ดีกว่า ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้า ในการรับมือกับวิกฤตโควิด สิบเก้า นั่นก็คือวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ สัปดาห์ก่อนมีการเคลื่อนไหวจากภาคีบุคลากรสาธารณสุข และบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ร่วมกันเปิดแคมเปญล่าชื่อ เรียกร้องให้รัฐบาลนำเข้าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างเร่งด่วน เพราะกังวลว่าวัคซีนที่มีอยู่จะไม่รองรับสายพันธุ์เดลต้า และจะส่งผลทำให้สถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิดในประเทศแย่ลง โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ซึ่งต้องแบกรับความเสี่ยงมากที่สุด และอาจเป็นผู้กระจายเชื้อได้ แถลงการของบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเพื่อเรียกร้องการนำเข้า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนสำหรับโควิด สิบเก้า เป็นกรณีเร่งด่วนระบุว่า เนื่องจากสถานการณ์การติดเชื้อของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยมีความน่าเป็นห่วงอย่างมาก จำนวนคนติดเชื้อและการเสียชีวิตมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้บุคลากรทางการแพทย์ก็มีความเป็นห่วงว่าสถานการณ์อาจจะแย่ลงได้ เนื่องจากสายพันธุ์เดลต้ามีการแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วกว่าสายพันธุ์อื่นๆ ในมุมมองทางการแพทย์เวลานี้ประเทศไทยมีจำนวนบุคลากรจำกัด วัสดุอุปกรณ์ รวมถึงสถานที่ในการรองรับผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยวิกฤตก็มีความจำกัด บุคลากรทางการแพทย์ตระหนักถึงความสำคัญในการเร่งนำเข้า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีน ซึ่งในทางการแพทย์ถือว่าเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูง จะมีประโยชน์อย่างมากในแง่ของการป้องกันการเสียชีวิต ป้องกันการแพร่ระบาดได้สูง และจะนำมาซึ่งประโยชน์ต่อการควบคุมโควิด สิบเก้า ทั้งกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ขอเรียกร้องให้รัฐบาล รวมถึงองค์การเภสัชกรรม นำเข้า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเข้ามาเป็นการเร่งด่วน เพื่อทำการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป เช่นเดียวกันกับอดีตนายกแพทยสภา ที่เห็นว่ารัฐควรจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ให้กับแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า เพราะหากกำลังสำคัญนี้ติดเชื้อ จะเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายมากยิ่งขึ้นไปอีก ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อำนาจกุศลานันท์กรรมการแพทยสภา อดีตนายกแพทยสภา ได้ทำการโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าเรียนนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสบค ตามที่ประเทศไทยจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์ หนึ่งล้านห้าแสนโดส ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ผมทราบมาว่ามติที่ประชุมของคณะกรรมการที่พิจารณาเรื่องนี้ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีผู้เสนอให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ได้วัคซีนซีโนแวค สอง เข็มไปแล้วระยะหนึ่ง ได้รับวัคซีนนี้ แต่ต่อมาที่ประชุมมีมติไม่ให้วัคซีนดังกล่าวแก่บุคลากรทางการแพทย์ ผมมีความเห็นว่าแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า เป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงสุดที่จะได้รับเชื้อ รวมทั้งเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญสูงมาก ในขณะนี้ที่มีภาระหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยทั้งหมด ถ้าหากกำลังคนที่สำคัญในภาวะวิกฤตนี้ติดเชื้อ จะยิ่งเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายมากขึ้นไปอีก เพราะการที่คนใดคนหนึ่งในกลุ่มบุคลากรที่กำลังทำหน้าที่เพื่อชดเชยอัตรากำลังคนที่ขาดแคลนอย่างที่สุดในตอนนี้ติดเชื้อ จะทำให้มีบุคลากรที่เกี่ยวข้องต้องถูกกักตัว เนื่องจากเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงอีกจำนวนมาก ดังที่ได้มีการประกาศปิดห้องฉุกเฉิน ห้องผ่าตัด ห้องคลอด หรือทั้งโรงพยาบาลมาเป็นระยะระยะทำให้ผู้ป่วยและประชาชนมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก ทั้งจากโควิดและภาวะฉุกเฉินอื่นๆ เพราะฉะนั้นมาตรการในการป้องกันการติดเชื้อในบุคลากรกลุ่มนี้ จึงมีความสำคัญสูงสุดและจำเป็นอย่างเร่งด่วน เพื่อประคองให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาให้ฉีดวัคซีนดังกล่าว แก่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ดูแลผู้ป่วยด้วยครับ เช่นเดียวกันกับพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญ เลขาธิการแพทยสภา ที่ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก อิทธพรคณะเจริญระบุว่า ขอสนับสนุนให้วัคซีนเข็มสาม กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ตามที่มีการประชุมเรื่องการพิจารณาให้วัคซีนไฟเซอร์ ที่จะได้รับ หนึ่งล้านห้าแสนโดส ในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ ในกลุ่มบุคลากรใดบ้าง แฮชแท็ก โดยมีผู้เสนอให้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ได้รับวัคซีนซีโนแวค สอง เข็มไปแล้ว ควรได้รับเพิ่มในการประชุมคณะกรรมการด้านวิชาการวัคซีนกรมควบคุมโรคที่ผ่านมานั้น ด้วยบุคลากรทางการแพทย์ในด่านหน้า เสมือนเป็นทหารอาสาสู้ศึกโควิด สิบเก้า ที่ต้องเสียสละตนเอง โดยมีโอกาสได้รับเชื้อจากผู้ป่วยตลอดเวลา ย่อมถือว่ามีความเสี่ยงสูงที่สุดกว่ากลุ่มใดๆในการออกรบ จำเป็นต้องได้รับเกราะป้องกันที่ดีที่สุด เพื่อให้เขาสามารถอยู่รอด ปฏิบัติงานคุ้มครองผู้ป่วยได้ โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันที่เชื้อการระบาดนั้น แพร่ระบาดอย่างรุนแรงจนวิกฤต จำนวนบุคลากรก็ไม่เพียงพอ การติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์คนหนึ่ง ไม่เพียงทำให้เขาหยุดงาน แต่กลายเป็นภาระของผู้ร่วมงานที่ต้องปฏิบัติงานแทน ขึ้นเวรแทน ทำงานมากขึ้น ในขณะที่หลายแห่งเพิ่มเตียงในตึกคนไข้ เพิ่มหน้าที่ไปดูแลโรงพยาบาลสนาม และเพิ่มไปออกหน่วยฉีดวัคซีนตามที่ทุกท่านทราบดี ซึ่งทุกคนต่างก็เหน็ดเหนื่อยเต็มกำลังที่ล้ามากแล้ว และยิ่งไปกว่านั้น ในหลายโรงพยาบาลวิกฤต จนต้องปิดหน่วยบริการ ปิด โอ พี ดี ปิดตึกผู้ป่วย ปิดห้องผ่าตัด ปิดห้องฉุกเฉิน กระทบต่อผู้ป่วยโดยตรง ทั้งที่ป่วยเป็นโควิดและไม่ใช่โควิด ไม่สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ ส่วนหนึ่งจึงนำไปสู่การเสียชีวิตอย่างน่าเสียดาย ในสภาวะปัจจุบันที่ผู้ป่วยจำนวนมากยังรอการรักษาพยาบาล รอเตียงที่บ้าน จนภาครัฐต้องขยายโรงพยาบาลสนาม และเตียงในโรงพยาบาลเพิ่มเติมไม่หยุดหย่อน ซึ่งต้องใช้บุคลากรทางการแพทย์เพิ่มขึ้นทั้งสิ้น ในสงครามนี้เราจะสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์อีกไม่ได้แล้ว ขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องโปรดพิจารณาเพิ่มเกราะอย่างดีให้กับนักรบเสื้อขาว โดยสนับสนุนให้จัดวัคซีนไฟเซอร์ตามที่ประชุมส่วนหนึ่งให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า เพื่อให้เขาไปดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ด้วยครับ โปรดอย่าค้านเลยครับ และขอเพิ่มวัคซีนคุณภาพสูงที่จะปกป้องพวกเขาทุกคนจากเชื้อที่กลายพันธุ์ที่จะระบาดในระยะต่อไป โดยเฉพาะกลุ่ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มเติมอย่างด่วนด้วยครับ เพราะบุคลากรทุกคนคือกำลังสำคัญในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ หากไม่มีกำลังพวกเขา ชีวิตของประชาชนจะเข้าสู่ความเสี่ยงอันตรายอย่างหนัก ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตจากสงครามโควิด ที่มีการสูญเสียชีวิตทุกวัน พร้อมติด แฮชแท็ก เซฟ ด่านหน้า แฮชแท็ก ด่านหน้าแตกไม่ได้ แฮชแท็ก ขอเสื้อเกราะอย่างดีให้หมอ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ด่านหน้า แม้จะรับรู้กันมาตลอดว่าการฉีดวัคซีนถึงแม้จะครบ สอง โดส นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสติดเชื้อ แต่จะช่วยลดอาการรุนแรงลง และลดอัตราการเสียชีวิต ที่ผ่านมาข้อกังวลต่อประสิทธิภาพวัคซีนซีโนแวคมีมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหลังการติดเชื้อของแพทย์ที่โรงพยาบาลในจังหวัดเชียงราย จนกลายเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หลายคนลังเลต่อการฉีดวัคซีนที่รัฐจัดหาให้ในช่วงหนึ่งและรอวัคซีนทางเลือก ดังจะเห็นได้จากเหตุการณ์ช่วงวันที่ ห้า กรกฎาคม ที่ประชาชนแห่จองวัคซีนโมเดอร์นาจนเว็บล่ม โรงพยาบาลรามาธิบดีประกาศปิดระบบเนื่องจากโควต้าเต็ม ขณะที่การจราจรหน้าโรงพยาบาลเชียงใหม่รามติดขัดจากประชาชนมาจองวัคซีน จากกรณีที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล เชิญชวนประชาชนสั่งจองวัคซีนโควิด สิบเก้า ทางเลือกโมเดอร์นา โดยเริ่มสั่งจองตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จนถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยราคาค่าวัคซีนรวมกับค่าบริการเข็มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยวัคซีนมีจำนวนจำกัด หลังจากที่เปิดระบบให้ประชาชนเข้าไปลงทะเบียนจองวัคซีนโมเดอร์นา พบว่ามีประชาชนให้ความสนใจจำนวนมาก ส่งผลทำให้ระบบเว็บไซต์ค้างและล่มไม่สามารถดำเนินการลงทะเบียนได้ ถึงแม้จะผ่านไปมากกว่า สามสิบ นาทีก็ยังไม่สามารถเข้าลงทะเบียนใหม่อีกครั้งได้ สุดท้ายคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลแจ้งว่า ขณะนี้ระบบได้รับการสั่งจองวัคซีนโควิด สิบเก้า ทางเลือกโมเดอร์นาครบเต็มจำนวนแล้ว หากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลมีวัคซีนเพิ่มเติมจะเปิดให้จองเพิ่มในอนาคต และจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบต่อไป เช่นเดียวกันกับจังหวัดเชียงใหม่ ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม ได้มีการเปิดให้จองวัคซีนทางเลือกโมเดอร์นาให้กับประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และมีความประสงค์โดยเปิดจองตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ห้องอาหารชั้นสองเชียงใหม่รามเฮลท์เซ็นเตอร์ โดยเปิดจองในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อโดส รวมค่าวัคซีน ค่าบริการโรงพยาบาล ไม่รวมค่าแพทย์ และใบรับรองแพทย์ ซึ่งจำกัดสิทธิ์ในการจอง หนึ่ง คนต่อ สิบ โดสเท่านั้น สามารถชำระเงินจองได้ด้วยการ walk in เข้าไปในโรงพยาบาล หรือโทรศัพท์จอง โดยตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที เพจ Facebook กลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ได้โพสต์ภาพการจราจรติดขัด บริเวณทางเข้าโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม โดยระบุข้อความว่าเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที สาเหตุรถสะสมถนนบุญเรืองฤทธิ์ เชื่อมต่อถนนสายมหิดล เนื่องจากมีการจองสิทธิ์วัคซีนทางเลือกที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม จราจรเชียงใหม่ได้มีการประสานทางโรงพยาบาลเบื้องต้น ท่านที่กำลังจะเดินทางไปจองวัคซีนที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม รับแจ้งว่าขณะนี้คิวจองเต็มแล้วครับ ส่วนเพจ Facebook โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม ได้มีการประกาศปิดการจองวัคซีนด้วยวิธีการ Walk in ก่อนเวลาเปิดจริง เนื่องจากคิวเต็มแล้ว สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่มีแนวโน้มจะยุติหรือลดน้อยลง ยิ่งทำให้ความต้องการวัคซีนทางเลือกมีมากขึ้น สำหรับคนที่พลาดการจองรอบนี้ ให้รอฟังข่าวดีจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ตามที่ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ระบุไว้ว่าในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์จะมีข่าวดีสำหรับบุคคลทั่วไป แต่ขอจัดระเบียบโรงพยาบาลที่รับฉีดเสียก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนจะไม่เสียประโยชน์ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ